สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันอังคารที่ 5 มกราคม 2562 อยู่กับเรา 3 คนนะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับ กลับมาพบกับเรา 3 คนแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่จะมาพูดคุยมานำเสนอในทุกๆคนที่เป็นแฟนฟุตบอลเนี่ยได้รับทราบกัน
ครับผม
วันนี้หัวข้อเรายังคงอยู่ที่การเกาะติดสถานการณ์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
อือฮึ ครับ
ในการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้นะครับกับจ่าฝูง
ครับ
ตอนนี้นะครับสถานะพวกเขายังคงเป็นจ่าฝูงอยู่นั่นก็คือลิเวอร์พูลแต่นะครับระยะห่างของคะแนนนะจากเดิมเนี่ยมีโอกาสที่จะนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นไปแต่เกมล่าสุดนะครับพวกเขาทำได้เพียงแค่เสมอ
อืม ครับ คือก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลสะดุดมา2นัด
ครับ
แล้วก็เหมือนที่ขวัญบอกมีช่วงหนึ่งตอนที่แมนซิตี้แพ้นิวคาสเซิล
ครับ
มันมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะทิ้งช่องว่างเป็น7แต้มได้แต่พอสะดุด2เกมล่าสุดเนี่ยจากที่จะกลายเป็น7ลดเหลือ3ดังนั้นสิ่งสำคัญที่เราต้องพูดถึงกันก็คือสถานการณ์แบบนี้ถ้าลิเวอร์พูลอยากจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกพวกเขาต้องพยายามผ่านไปให้ได้
ใช่ต้องผ่านไปให้ได้สำคัญเลยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในวันพุธนี้
ครับ
อาจจะเป็นครั้งแรกในรอบประมาณเดือนกว่าๆ
อืม
ที่
ครับ
ลิเวอร์พูลอาจจะโดนแมนซิตี้แซงกลับไป
ครับ
ด้วย ประตูได้เสียที่ดีกว่าแต้มอาจจะกลับมาเท่ากันถ้ากลางสัปดาห์นี้
อือฮึ
แมนซิตี้ชนะเอเวอร์ตันได้
เพราะเหมือนที่เราเคยบอกว่าซิตี้เนี่ยโปรแกรมของลีกคัพเนี่ยทีมอื่นปกติทั่วไปเขาจะเลื่อนออกแต่ของซิตี้เนี่ยเลื่อนเข้ามา
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นซิตี้อาจจะมีโปรแกรมแข่งเยอะขึ้น
ครับ
10 วันแข่ง3แมตช์แต่มองในมุมดีก็คือถ้าเกิดแข่งก่อนแล้วชนะกดดันลิเวอร์พูลได้เต็มๆเลย
ถูกต้องครับ
นะครับวันนี้เราจะมาดูปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับใน2เกมล่าสุด
ครับ
ว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงไม่สามารถเก็บ3คะแนนอย่างที่พวกเขาต้องการได้มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างนะครับความผิดพลาดตรงไหนและอีกหนึ่งเรื่องคือบรรดากูรูต่างๆเขามองเส้นทางหลังจากนี้
อืม ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์แบบสบายๆหรือเปล่านะครับ
ครับ
อืม
วันนี้เดี๋ยวเราจะมีความคิดเห็นของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ฟุตบอลมาฝากกันด้วยนะซึ่งก็เป็นอดีตนักเตะที่มีความเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลนี่แหละ
ครับ อืม
นะครับไปเริ่มกันที่เรื่องราวของปัญหากันก่อนนะในการพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดรวมถึงเกมก่อนหน้านี้ด้วย
ครับ
นะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อืมนะอย่างแรกเลยก็คือปัญหาเรื่องของลูกเซตพีซที่กลับมาหลอกหลอนอีกแล้วใช่ไหมครับโค้ชแอ็ก
ครับ ใช่ครับคือต้องบอกว่ามันเพิ่งมาเกิดให้เห็นภาพชัดเจนในสัก2เกมหลังสุดนี่แหละที่ฟอร์มแย่ไปตั้งแต่เกมที่แล้วก่อนเกมนี้นะคือเจอกับเลสเตอร์ซิตี้
ครับ
จำกันได้ลิเวอร์พูลโดนตีเสมอ
อือฮึ
จากแฮร์รี่แม็กควายนำก่อนอย่างนี้เหมือนกันมาเน่ยิงก่อนเหมือนกันแล้วก็โดนแฮร์รี่แม็กควาย
ครับ
ยิงเข้าไป มงเข้าไปเป็นลูกเซตพีซรอบที่แล้วยิงเข้าไปขอไปถูกแล้ว
อืม
ครับ
มาเกมนี้ ลูก set piece เหมือนกัน แต่เป็นการรับมือที่ไม่ดีอีกแล้วแล้วมาโดนมิคเอลอันโตนิโอในลูกที่เห็นในภาพนี้
อืม
อืม
เป็นการโดนเล่นลูกสูตรโดนหลอกลิเวอร์พูลคาดไม่ถึงว่า
ครับ
เวสต์แฮมจะใช้ลูกสูตร เล่นลูกเลียดมาทางริมเส้นทางฝั่งขวาแล้วตรงนั้นก็มีเกต้าอยู่เกต้ารับมือไม่อยู่จริงๆ
จุดนี้ก็ต้องยอมรับว่าต้องให้เครดิตทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยนะครับ
อืม อืมอืม
ครับ
อย่างลูกแฮร์รี่แม็กควายเนี่ย
ครับ
เรายังพอมองได้ว่ามันเป็นความผิดพลาดในแนวรับ
ครับ
แต่ว่าลูกของมิคาอิลอันโตนิโอเนี่ยเป็นลูกสูตรที่ผมว่าใครก็คาดไม่ถึง
อืม
แล้วอันโตนิโอยิงเฉียบขาดมาก
อืม
อืม
เรียดเสียบเสาไกลอลิซงเบเกอร์ก็หมดปัญญาป้องกันเหมือนกัน
ใช่ต้องบอกว่าเปเยกินี่ทำการบ้านมาดี
อืม
ครับ
กับวิธีการเล่นโซน เช็คล้ำหน้าของลิเวอร์พูลที่มักจะเล่นลูกตั้งเตะเนี่ยจะเป็นเวลารับมือจะเล่นเป็นโซนล้ำหน้าแบบเช็คเป็นแผง
ครับ
อืม
ยาวๆนะครับซึ่งเขาแก้ต่างตรงนี้ได้ดีมาก
อืม
แต่ปัญหาคือไม่ใช่แค่ลูกนั้นที่โดนไม่ใช่แค่ลูกที่โดนถ้าโดนลูกนั้นลูกเดียวไม่เท่าไหร่
อืม
ลิเวอร์พูลมีช็อตอย่างนี้อีกประมาณ อีก 2-3 ช็อตที่ไม่รวมช็อตนี้ที่โดนลูกฟรีคิกของ
ครับ
เวสต์แฮมและรับมือไม่อยู่
ก็จะมีจังหวะที่เดแคนไรซ์
อืม
ครับ
ดาวรุ่งอดีตเด็กเก่าเชลซีนะครับที่ได้ take ตัวมงกระจอกเหมือนในรูปนี้แล้วบอลเนี่ยเหินข้ามคานไปนิดเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเหมือนที่โค้ชแอคบอกเลยครับว่า
นิดเดียวอืม
ตอนนี้ set play เหมือนจะเริ่มเป็นจุดอ่อนเหมือนกันเพราะว่าโดนขยี้ตรงนี้หลายช็อตมากๆแล้วผมมองว่าทางเวสต์แฮมมานูเอล
อืม
เปเยกรินีก็ต้องศึกษาจากเกมเลสเตอร์กับลิเวอร์พูลมาเหมือนกันว่าถ้าเกิดอยากจะหยุดลิเวอร์พูลเนี่ยมันพอมีช่องว่างตรงไหนได้บ้าง
อืม
ใช่ช่องว่างที่ว่าก็คือการถ้าได้โอกาสเล่นลูกเซตพีซต้องทำให้ได้และ
ครับ
อืมอืม
ทำได้จริงๆ
ใช่ครับ
ครับคือจุดนี้ลิเวอร์พูลเคยเผชิญปัญหามาแล้วนะอย่างที่ฤดูกาลที่แล้วถึงจำเป็นจะต้องไป import เอาฟันไดเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นะครับแต่ช่วง2เกมที่ผ่านมาเราเห็นว่ามันยังมีแบบเดิมมันเหมือนเป็นภาพที่สะท้อนออกมาอีกแล้ว
ซึ่งทั้งๆที่
ครับ
3-4 เดือนก่อนอันนี้มันหายไปแล้วนะ
ใช่ถูกต้องในช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหเก็บ clean sheet ได้ตลอดนะครับมีหลายนัดที่ไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งแต่พอช่วงหลังๆเนี่ยเหมือนกับกดดันแล้วความมั่นใจเนี่ยเริ่มลดน้อยลงก็เสียลูกในจังหวะแบบนี้ได้นะครับนี่เป็นปัญหาแรกจุดต่อมาครับนาบีเกอิต้ายังคงหาฟอร์มเก่งยังคงปรับตัวกับต้นสังกัดใหม่อย่างลิเวอร์พูลไม่ได้ทั้งที่ก่อนจะย้ายมาหลายคนบอกว่านี่แหละคือจิ๊กซอว์สำคัญที่จะเข้ามาเติมเต็มแดนกลางของลิเวอร์พูล
ครับ ถูกต้อง ครับ ครับผม อืม
คือถ้าเกิดใครจำกันได้นะครับตอนที่ฟาบินโญเล่นไม่ดีเนี่ย
ครับ
อืม
ครับ
เจอเก้นคล็อปพูดเองว่า ฟาบินโญตอนอยู่โมนาโกเล่นอีกแบบหนึ่ง
อืม
มาอยู่ลิเวอร์พูลเล่นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามันจะต้องมีเวลาในการปรับตัวก็ไม่แปลกใจ
อืม
แต่ตอนนั้นเจอเก้นคล็อปบอกว่านาบีเกต้าเล่นกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันคล้ายๆ
ครับ
กับตอนที่เล่นอยู่กับแอร์เบไลป์ซิก
อืม
คนก็เลยคิดว่าเอ๊ะแบบนี้เกต้าน่าจะปรับตัวได้ซึ่งจริงๆช่วงออกสตาร์ทเนี่ยนาบีเกต้าเล่นดีมากเลยนะครับ
อืม
ครับผม
แต่ผ่านไปสักพักหนึ่งเหมือนกับว่าเขา อาจจะต้องการเวลาปรับตัวในพรีเมียร์ลีกจริงๆ
ใช่และอีกส่วนหนึ่งก็พูดกันมาเสมอเหมือนกันว่าเขาโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานบ่อยด้วย
ครับ
ผมว่ามันประกอบกันหลายอย่างที่มันเลยทำให้เขามีทุกวันนี้แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ทุกวันนี้เขายังงัดฟอร์มที่ดีออกมาไม่ได้เลยจริงๆนะครับ
ครับ
ครับคือในเกมกับเวสต์แฮมเนี่ยลงประสานงานร่วมกับฟาบินโญ่
อืม
แล้วก็ลาลาน่านะครับเพราะว่าตัวหลักอย่าง
ครับ
ไวนาดุมแล้วก็เฮนเดอร์สันเนี่ยบาดเจ็บแบบไม่มีใครทราบมาก่อนเลย
ครับ
ครับ
นะแล้วมันทำให้เห็นว่าการประสานงานร่วมกันของทั้ง3คนนี้ซึ่งพูดกันตามตรงคือไม่ค่อยได้ลงสนาม
ครับ
ร่วมกันมากนัก
ครับ
มันเลยเห็นว่ามันยังไม่ประสานกันอย่างลงตัว
ใช่แต่ว่าคนที่โดนสื่อวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยก็คือเกอิต้านี่แหละที่หนักกว่า
ครับ
อืม
เพื่อนหน่อยเพราะคุณก็ต้องยอมรับว่าค่าตัวคุณแพงอ่ะคุณแพงกว่าคนอื่นเลยในแผง
ครับ
อืมอืมอืม
แดนกลาง แล้วคาราเกอร์ก็พูดว่า คาราเกอร์เนี่ยวิจารณ์เลยนะครับว่า เสียบอลตลอดทั้งเกมจริงๆ
อืม
คือไม่ว่าจะเล่นยังไงนัดเมื่อคืนนี้ที่เจอกับเวสต์แฮม เกอิต้าเสียบอลเยอะไป
ใช่ครับตอนที่ลิเวอร์พูลเซ็นเกต้ามา
ครับ
ผมกับโค้ชแอคเคยคุยกันนะครับว่าสไตล์ของเขาเป็นยังไงผมจะบอกเลยว่า นาบีเกต้าคล้ายรามิเรส
ครับ
ของเชลซีแต่เป็นรามิเรสเวอร์ชันที่ยิงไกลดีกว่าเทคนิคดีกว่าแล้วก็สามารถเลี้ยงกินตัว
ครับ
ใช้ชั้นเชิงได้มากกว่าซึ่งผมก็โดยส่วนตัวนะครับผมยังมองว่านาบีเกต้าเป็นนักเตะที่เก่งอยู่ดี
ครับ
อืม
แต่อาจจะต้องการเวลาในการปรับตัว
อืม
ซึ่งถ้าว่ากันตามหลักมันก็ผิดคาดเหมือนกันเพราะว่านี่ก็คือเป็นการลงทุนที่แพง คนย่อมคาดหวังว่ามาแล้วจะสามารถเล่นได้ดีทันทีสามารถสร้าง
อืม
อืม
ความแตกต่างให้กับลิเวอร์พูลได้
ครับ
แต่จนถึงจุดนี้บางทีผมว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนเริ่มมองแล้วว่าอาจจะต้องไปนับหนึ่งใหม่กับเกต้าในซีซั่นถัดไป
อืม ครับ
อืม
ครับผมเห็นด้วยเลยซีซั่นนี้คือก็อยากพยายามปั้นผมว่าเข้าใจว่าเจอร์เก้นคล็อปก็พยายามจะให้โอกาสเกต้าเพื่ออยากจะให้เกต้าโชว์ฟอร์มออกมา แต่จนถึงตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าเกต้าเหมาะกับการเป็นตัวสำรองไปก่อนจริงๆยังไม่เหมาะกับการเป็นตัวจริง
ครับ
นะครับเจอร์เก้นคล็อปถึงขนาดที่ยอมไปตกลงกับเบไลซิกในการเซ็นสัญญาล่วงหน้าเลย
ครับ
ใช่ครับ
1 ฤดูกาลเพราะว่ามั่นใจว่าคนนี้แหละที่จะเข้ามาตอบโจทย์ได้
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนๆลิเวอร์พูลอาจจะจำเป็นจะต้องให้เวลา
อืม
นะนักเตะอีกสักนิดหนึ่งก่อนนะครับหัวข้อต่อมาครับตัวหลักบาดเจ็บหลายรายเนี่ยมันทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามและ
ครับ อืม
เริ่มมี question mark นะครับเริ่มมีเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้นมาว่าการที่เจอร์เก้นคล็อปเผชิญปัญหาแบบนี้
อืม
แล้วเลือกที่จะไม่เสริมทัพเพิ่มเติม
อืมอืม
มันส่งผลกระทบหรือเปล่า
ครับ
อืม สองข้อนี้เชื่อมกันระหว่างเรื่องของตัวบาดเจ็บและ
ครับ
อืม
เรื่องของการซื้อขาย
อืม
อืม
เอากันที่ตัวบาดเจ็บก่อนเกมล่าสุดที่แพ้เวสต์แฮมเนี่ย ไม่มีตัวหลักหลายคนเลยทั้งไวนัลดุมเฮนเดอร์สันเทรนต์อาร์โนโจโกเมส พวกที่กล่าวมาเนี่ย
ครับ
คือตัวหลักที่เป็นตัวจริงในช่วงที่ลิเวอร์พูลฟอร์มดี
อืม
อืมอืม
ถูกไหม พอเมื่อไม่มีพวกเหล่านี้ มันสำคัญตรงที่แบ็คขวาพอไม่มีเนี่ยต้องส่งมิลเนอร์ลง
ครับ
อืม
ทั้งๆที่มิลเนอร์จริงๆเป็นคนที่เล่นกองกลางเป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลแต่ต้องไปเล่นทางแบ็คขวาแทน
อืม อืมอืม
อืม
มันกลายเป็นว่า ประจวบเหมาะเลยกองกลางที่ดีๆหายไปหมดเลยเ
ครับ
อืม
หลือเพียงแค่อดัมลาลาน่าแล้วก็เกอิต้าที่ยัง ทำฟอร์มตัวเองไม่เจอแล้วก็ มีฟาบินโญ่ที่ประคองได้แค่คนเดียว
อืมครับแล้วคนที่เราเคยคุยกันว่าอีกไม่นานเนี่ย
อืม
จะหายเจ็บกลับมาอย่างโจโกเมส
ครับ
ซึ่งเป็นตัวหลักในแนวรับเนี่ยก็ผ่าตัดอีก
ครับ
อืม
บาดเจ็บเพิ่มเติมทำให้มันดูตัวเลือกที่เคยคิดไว้ว่าน่าจะพอนะ
ครับ
ครับ
นักเตะที่เจ็บแล้วหายกลับมาเนี่ยมันน่าจะมีตัวเลือกให้เลือกใช้งานพอเพียง
อืม อืม
มันเหมือนจะขาดไปแล้ว
คือก่อนหน้านี้เราเคยวิเคราะห์กันแล้วว่าถ้าว่ากันถึงปริมาณเนี่ย
ครับ
แล้วตัดเรื่องการบาดเจ็บออกไปลิเวอร์พูลมีแบ็คขวาเยอะนะครับ
อืม
ครับ
ต่อให้ปล่อยเนธาเนียลคลายออกไปให้บอร์นมัธก็ยังมีทั้งเทรนต์มีโจโกเมสเจมส์มิลเนอร์ฟาบินโญเล่นได้แต่มันก็ต้องยอมรับว่าพอเจอเก้นคล็อปเลือกว่าจะไม่เสริมซึ่งผมเข้าใจเจอเก้นคล็อปนะครับที่ไม่เสริมแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าการไม่เสริมเนี่ย
ครับ
อืม
ตอนนี้มาเริ่มส่งผลว่า ทำให้ลิเวอร์พูลสะดุด2นัดคือโอเคแหละอาจจะเล่นไม่ดีแต่เราจะไม่พูดถึงการ
อืม
ไม่เสริมทัพและส่งผลแบบนี้มันก็ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นหลายๆคนผมเชื่อเลยว่าเขาเริ่มมองแล้วว่าผิดพลาดหรือเปล่า
อืม
ที่ไม่เดินเกมในตลาดหน้าหนาว
นี่ครับเจมี่คาราเกอร์เองก็บอกเลยนะครับว่าคือไอ้เรื่องไม่เสริมเขาไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นแต่เขาซีเรียสตรงที่ปล่อยนาธาเนียลคายซึ่งเราก็พูดกันมาหลายครั้งแล้วว่า
ครับ ครับ
ก็คงการตอนปล่อยออกไปอ่ะยังไม่มีคนเจ็บไงซึ่งคาราเกอร์เขาก็เข้าใจในจุดนี้ที่ว่าตอนปล่อยก็ไม่นึกว่าจะมีคนเจ็บแต่เมื่อมันมีคนเจ็บอย่างเงี้ยหรือไม่มีก็ตาม อย่างไรก็ตามคุณไม่ควรปล่อยแบ็คขวาที่เป็นมืออาชีพอย่าง นาธาเนียลคายออกไปคือคล็อปไม่ควรปล่อยนักเตะแบบนี้ออกไปนี่คือ point สำคัญมากกว่า
ครับ
ถ้าเกมนี้มีนาธาเนียลคาย อย่างน้อยมิลเนอร์นัดนี้มาลงมาเล่นประคองแดนกลางอาจจะดีกว่านี้ก็ได้
ครับ นะแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการไม่เสริมทัพในสกายสปอร์ตเขาวิจารณ์ด้วยนะครับว่า
อืม ครับ
ในช่วงเวลาสำคัญของการลุ้นแชมป์เนี่ย
ครับ
ขุมกำลังสำรองของลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะไม่ดีพอ
อืม
คือแม้ว่าดิวอโอริกี้กับเซอร์ดันชากิรีเนี่ยจะมีช่วงเวลาสำคัญที่เคย
ครับ
ลงมาเปลี่ยนเกมได้บ้างเช่นศึกแดงเดือด
อ่า
ชากิรีลงมาเปลี่ยนเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ดิวอโอริกี้ลงมาทำประตูได้แต่ภาพรวมเมื่อเทียบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามารถ drop ผู้เล่นอย่างเลรอยซาเน่
อืม
เป็นตัวสำรองได้เป็นการบ่งบอกว่าเรื่องของความลึกของขนาดทีมหรือว่า
ครับ
squad depth เนี่ย
อืม
อืม
ต้องยอมนะครับว่าทั้งซิตี้กับลิเวอร์พูลอาจจะมีลุ้นแชมป์ทั้งคู่แต่ขุมกำลังเนี่ยซิตี้ดูจะครบเครื่องกว่าจริงๆ
อันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะครับคือจริงๆถ้ามีโอกาสเสริมได้สมมติถ้ามกราคมเสริมตัวรุกที่ดีกว่านี้ เพิ่มมาหน่อยหาคนที่ดีกว่าโอริกี้หรือว่าสเตอริชซึ่งถ้าใครตามเจาะประเด็นผมเคยพูดไปแล้วว่า
ครับ อืม ครับ
ผมไม่ได้อยากให้ซื้อกองหลัง
อืม
ผมอยากให้ซื้อตรงตัวรุกนี่แหละ
อ่า
ผมมองดูแล้วว่ายังไงโอริกี้หรือว่าสเตอริชเนี่ยแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ลงมาและเคยเปลี่ยนเกมได้
อืม
ครับ
แต่เท่าที่ผมนับได้นะเปลี่ยนกันได้แค่คนละครั้งเอง
อืม
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
สเตอริชเกมที่เสมอกับเชลซี
อืม
ครับ
โอริกี้เกมที่ยิงให้ชนะเอเวอร์ตันท้ายเกม
อืม
อืม
นอกจากนั้น
ไม่มีเลย
ไม่มี
แล้ว
อืม
Impact อะไรเลย
ถ้าเกิดเราคิดอีกมุมหนึ่งคราวนี้เป็นเรื่องของสไตล์การเล่น
ครับ
ครับ
ตัวสำรองของลิเวอร์พูลอย่างดิวอโอริกี้แล้วก็เดนิเอลสเตอร์ริดหนักไปทางเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์
ครับ
แต่ว่าคนที่สามารถคอยเปลี่ยนลงมาเล่นเป็นริมเส้นทดแทนซาดิโอมาเน่ในบางครั้งเนี่ยจริงๆก็ยังขาดตำแหน่งนี้เหมือนกันนะ
จริงๆมีชากิลี่แหละแ
อืม
อืม
ต่ว่าชากิลี่เนี่ยช่วงหลังฟอร์มตกนะ
ครับ
คือในช่วง 6-7 นัดหลังเนี่ยเชื่อหรือไม่ว่าชากิลี่ไม่ assist เลยและมีแค่ประตูเดียวที่ทำได้
อืมอืม ครับ
อืมทางที่ก่อนหน้านี้นี่ฟอร์มดีมาก
ฟอร์มตกไปจริงๆใช่แล้วผมมองว่าชากิลี่ก็เป็นปีกกึ่งกึ่ง playmaker ที่
ครับ
มีสไตล์ที่ไม่ได้เหมือนกับพวกซาร่าหรือมาเน่ที่สามารถไปกับบอลได้ดีขนาดนั้น
อืมอืม อันนั้นคือปีกธรรมชาติไปเลย
ใช่ใช่ชากิลี่จะมีความแบบ เป็นกึ่งกึ่ง playmaker ในตัวนิดๆคือจะไม่ได้พิ้วมากขนาดนั้นมันก็เลยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืมอืม ครับ
ที่ก็สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้เช่นกันแต่ว่าถามว่าคนที่จะมาแทนกับมาเน่ได้ตรงๆมันยังไม่มี
อืมอืม
นะครับนี่แหละคือปัญหานะครับที่แฟนบอลเองรวมถึงบรรดากูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรวมถึงสื่อด้วยเนี่ยเขาก็มองเห็นตรงจุดเดียวกัน
ครับ
ครับ
นะครับมีหลักๆก็คือ4หัวข้อนี้
ครับ อืม
อืม
นะครับเรื่องราวต่อมานะครับมันเกิดที่ถกเถียงกันแล้วนะทั้งใน
อืม
อืม
โลกโซเชียลเนี่ยโดยเฉพาะแฟนๆลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็มีหลายๆคนที่ออกมาเริ่มพูดถึงฟอร์มที่
ครับ
drop ลงไป
ครับ
ฟอร์มที่แย่ลงไปของลิเวอร์พูลเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากแรงกดดันหรือเปล่าอันนี้เป็น
ครับ
อืม
คำถามจากแฟนบอลนะครับซึ่งเรานำความคิดเห็นของ2คนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
<laughs> ครับครับ
ครับ
นะครับเจมี่แคร์เบรเกอร์บอกว่าไม่เกี่ยวความกดดันไม่ได้เกี่ยวนะครับแต่มาร์คโรเบิลนะครับบอกว่าเนี่ย
อืม
มันเป็นเหตุผลนี้เลย
สวนทางกันเลยนะ
นะครับสองคนนี้มองต่างเลย
คือจิมมี่คาราเกอร์นะครับเขาก็บอกว่านี่คือฟอร์มที่แย่สุดๆของลิเวอร์พูลแต่เขาคิดว่าเป็นเพราะความกดดันจากการลุ้นแชมป์
ครับ
อืม
เขาแค่คิดว่าผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยทำผลงานแย่พร้อมๆกันเกต้าเสียบอลเยอะเกินไปฟ
ครับ อืมิ
มิโน่ไม่ได้เล่นในฟอร์มที่คุ้นเคยซาร่าก็ยังสร้างความแตกต่างในเกมนี้ไม่ได้มันเป็นความกังวลที่เกิดขึ้นข้างหน้ามากกว่านะครับอันนี้คือความ
ครับ
อืม
เห็นของคาราเกอร์
อืม
และเขาก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยมีนักเตะหลายคนบาดเจ็บในหลากหลายตำแหน่งไม่ได้ดูแข็งแกร่งเหมือนลิเวอร์พูลที่เห็นในช่วง 4-5 เดือนก่อนหน้านี้
อืม
ดังนั้นเนี่ยเจมี่คาราเกอร์เขาก็เลยมองว่ามันเป็นปัจจัยภายนอกแต่สาเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูลฟอร์มตกอาจจะไม่ใช่เรื่องความกดดัน
ใช่คาแรคเตอร์เขาไม่มองว่าเป็นเรื่องนั้นนะครับ
อืม ครับคือเขามองหลักๆคือเรื่องของฟอร์มนักเตะ
ครับ อืม
ครับ
ที่มันมาแผ่วพร้อมกัน
ครับ
ในช่วงเวลาเดียวกัน
อืม
มันเลยทำให้ขาดความมั่นใจแล้วก็ตัวหลักๆเจ็บด้วยอย่างนัดเนี่ยที่เราบอกไปว่า
อืม อืม
นัดที่เจอกับเวสต์แฮมเนี่ยไม่มีกองกลางตัวหลัก
ครับ
ถึง2คน
อืม
และต้องส่งคนที่ฟอร์มยังไม่ดีอย่างเกอิต้าลงแล้วก็ส่งคนที่
ครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะฝากผีฝากไข้ได้อยู่แล้วอย่าง
อืมอืมอืม
อดัมลาลาน่าใช่ไหม
ครับ
นักเตะแฟนบอลลิเวอร์พูลรู้ดีอยู่แล้วทุกคนว่าไม่สามารถที่จะฝากผีฝากไข้ลงไปได้
อืม
ครับอันนี้คือฝั่งคาแรคเกอร์ที่มองไปที่นักเตะหลัก
แล้ว มัก ครับ
ครับ
ๆส่วนมาร์คโนเบิลครับ
ยังไงครับโค้ชแอ๊คครับ
ส่วนมาร์คโนเบิลเนี่ยเขาพูดในมุมที่ว่าคือนัดนี้เขาเจอกับตัวเลยนะแล้วเขาให้สัมภาษณ์
อ่าอ่าอ่า
หลังเกมเขารู้สึกยังไงว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกดดันหรือไม่เขาก็ตอบคำถามนะเขาบอกว่านัดที่แล้วที่เขาได้นั่งดูอยู่บ้านนะนั่งบนโซฟา
ครับ โอ้โห
เปิดทีวีดูลิเวอร์พูลเตะเขาบอกว่าเขาสัมผัสได้เลยว่า
<laughs> เออ
ทั่วสนามแอนฟิลด์มันเต็มไปด้วยความกังวลความกดดัน
อืม
อืม
จากแฟนบอลบรรยากาศมันกดดันตึงเครียดแล้วประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลเคยเป็นอย่างนี้มาแล้ว
อืม
ครับ
เวลาลุ้นแชมป์หนักๆเนี่ยลิเวอร์พูลมักจะกดดันตัวเองแบบนี้
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขารู้สึกได้เลยว่านักเตะรับสิ่งเหล่านั้นไปตั้งแต่เกมที่แล้วที่เจอกับเลสเตอร์
อืม ครับ
นะแล้วทีนี้เขาก็บอกว่านั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นแล้ว
อืม
ทีนี้สิ่งสำคัญคือเขาแนะนำเชิงแนะนำเลยนะเขาบอกว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลจำเป็นต้อง หนุนหลังทีมมากกว่านี้
อืม
จำเป็นต้องสนับสนุนหนุนหลังมากกว่านี้เพราะว่าต้องรู้อยู่แล้วว่าการลุ้นแชมป์มันไม่ง่าย
อืม
ครับ
การที่คุณเป็นผู้นำ มีทีมที่ตามคุณ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีทีมอย่างแมนซิตี้ตามคุณ
อืมอืมอืม
ให้ตายเถอะยังไงคุณก็เจอกับความกดดันอยู่แล้วดังนั้นแฟนบอลต้องช่วยกันหนุนหลังและเขาก็เชื่อว่า
ครับ
ตอนนี้มันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลานี้แหละแต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้แต่เพียงแค่ต้องสู้ไปด้วยกันทั้งแฟน
อืม
อืม
บอลแล้วก็นักเตะต้องไปด้วยกัน
อืม
แล้วก็ไม่ควรจะต้องใช้เวลามากกว่า2นัดด้วย
อืม
ใช่
นัดต่อไปเนี่ยเจอใครนะครับบอร์นมัธ
อืม
ใช่เจอบอร์นมัธก่อนแล้วก็จะเจอกับแมนยูไนเต็ด
อืม
อืมอืมนะครับคือสิ่งที่โนเบิลกำลังจะบอกนะครับคือแฟนบอลเนี่ย มันส่งผลกระทบด้านสภาพจิตใจด้านอารมณ์เนี่ยมันส่ง
ครับ
ครับ
ไปถึงนักเตะในสนามนะครับเพราะว่าแอนฟิลด์เราเข้าใจดีว่าเวลาเขาเชียร์โอ้โหมันมีพลังมากนะครับปีเตอร์โบ๊ทที่เคยไปชมเกมในสนามมาแล้ว
โอ้โหผมนั่งตรงเดอะคอปสแตนเลยฮะ
รู้ดีแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นด้านบวก โอ้โหเสียงเชียร์จะสนั่นหวั่นไหว
ครับ
นะครับแล้วแฟนบอลนักเตะเองก็จะรับรู้ความรู้สึกของแฟนบอลน่ะคือสิ่งที่ต่างๆมันส่งถึงกันภายในสนามยิ่งแฟนบอลความรู้สึกลบมากเท่าไหร่
ครับ ครับ
นักเตะจะซึมซับตรงจุดนั้นนะครับแล้วมันก็มีผลกระทบกับฟอร์มในสนามนี่แหละ
ถูกต้อง
สำคัญคือต้อง support ทีมจริง
นี่แหละนะครับคือสิ่งที่โนเบิลกำลังจะบอกว่าความกดดันจากการลุ้นแชมป์มันมี
อืม
ๆครับ
ส่วนจริงๆ
อืมอืม
อืม
นะครับ หัวข้อต่อมานะครับเจมี่ คาร์ราเกอร์เขาก็ยังคงเชื่อมั่นบอกว่าเวลานี้ ลิเวอร์พูลเนี่ย กำลังอยู่ในช่วงที่ผลงานย่ำแย่ก็จริงนะแต่ว่าการลุ้นแชมป์เนี่ยยังไม่จบ
อืม ครับ
มันยังไม่มีทีท่าว่าจะเพลี่ยงพล้ำเลยพอแต้มก็ยังนำอยู่ให้ดูจนจบฤดูกาลก่อนค่อยมา
ครับ
ใช่
ตัดสิน
คือตอนนี้ก็มันชัดเจนแล้วว่ามีม้าอยู่3ตัว
อืม
ก็คือลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ผมว่าตอนนี้พูดได้เต็มปากแล้วว่าเขาแปรสภาพจากม้าตัวเล็กเป็นม้าตัวใหญ่
ครับ
อืม
เพราะว่าลิเวอร์พูลสะดุดด้วยเนี่ย
ใช่มาเลยตามแค่5แต้ม
<laughs> ครับ
อืม
และที่แปลกใจก็คือโอ้โหขนาดพวกแฮร์รี่เคนเดลี่อัลลี่เจ็บ
อืม
ยังเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่อง
ครับ
อืมอืมครับ
นะ
อืม
อันนี้มันคือสิ่งที่เรามองเรายอมรับว่าเราสามคน เคยมองพลาดไปเหมือนกัน
ครับ
ว่าการไม่มีแฮร์รี่เคนไม่มีเดเล่ อัลลี่อาจจะส่งผลกระทบส่วนหนึ่งแต่พวกเขาผ่านมาได้หมดเลย
ผมว่าไม่ใช่แค่เราสามคนนะ
เออ
ทั่วโลก
ทั่วโลกสื่อต่างวิจารณ์ว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่า
ต้อง
ครับ
เขาก็นึกภาพไม่ออกว่าไม่มีแฮร์รี่เคนจะทำยังไง
เออนะครับแต่พวกเขาพิสูจน์แล้วว่าอ่ะพวกเขาสามารถรับกับสถานการณ์แบบนั้นได้
ครับ อืม
ครับ
จนณเวลานี้ระยะห่างแค่5คะแนน
อ่า
ซึ่งการลุ้นแชมป์ของ3ทีมเนี่ยเจมี่คาราเกอร์บอกว่าแฟนบอลคงขัดใจกันสุดๆเพราะผลงานตอนนี้ไม่ค่อยดีนะครับ
อ่า
อืม
แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลิเวอร์พูลจะเล่นกันได้แย่ขนาดนั้นนะครับแต่ต้องไม่ลืมว่าลิเวอร์พูลยังเป็นจ่าฝูง
อืม
ถึงจะตามหลังยังไงก็ตามทีก็ยังแปลว่าอยู่ในตำแหน่งลุ้นแชมป์อยู่
อืม เขาหมายถึงในอนาคตว่าต่อไปอาจจะโดนตามมาแต้มเท่าหรือโดนแซงแต่ยังไงก็ตามคุณต้องไม่ลืมว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมลุ้นแชมป์อยู่
ครับ
อืม
คือตารางคะแนนไม่มีทางโกหกใครอยู่แล้ว
ครับ
อืมอืมอืม
นะครับ แล้วคาราเกอร์ก็บอกว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้เป๋ขนาดนั้นนะ
อืม
ซิตี้ก็มีช่วงสะดุดแพ้ไป3จาก4เกมสเปอร์ก็เคยมีช่วงสะดุดแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไปหนักเอาที่แบบเน้นเสมอซะส่วนใหญ่แ
ครับ
อืมอืม
ต่ว่าไม่ได้แพ้นะครับ สิ่งที่พวกเขาไม่หยุดพูดเสียทีก็คือการบอกว่าลิเวอร์พูลเจอแรงกดดันเล่นงานอาจจะส่งผลต่อเกมเจอบอร์นมัธได้และคาราเกอร์ก็ย้ำเหมือนเดิมว่ายังไงซะทีมก็ยังอยู่หัวตารางและก็เชื่อว่าจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบเกมเลสเตอร์หรือว่าเกมเวสต์แฮมทุกๆนัดหรอก
อืม อืม
ใช่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลสามารถ กลับมาสู่ลู่สู่ทางได้
หา turning point
ไม่แน่หรอกลิเวอร์พูลอาจจะกลับมาชนะ 5-6 นัดติดต่อกันแล้วก็ อาจจะ run ต่อไปแล้วก็ได้ลุ้นกันอีกยาวๆก็ได้
ครับ
อืมครับคือสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลกำลังกังวลนะครับก็คือเรื่องของความกดดัน
ครับ
เรื่องของจะมีใครสักคนหรือเปล่าที่เป็นคนที่คอยออกมาปลุกขวัญกำลังใจให้กับนักเตะออกมาเรียกความมั่นใจของนักเตะแต่ละคนให้กลับคืนสู่ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของตัวเอง
ครับ
ครับ
ครับผม
ซึ่งเจมี่คาร์ราเกอร์เขาบอกเลยว่าไม่มีใครทำหน้าที่นี้ได้ดีไปกว่าเจเกนคล็อปป์กุนซือของทีม
ครับ
ครับ
ก็เหลือคนเดียวแล้วล่ะนะครับคือต้องบอกตรงๆคือคาราเกอร์เขาก็บอกว่าคล็อปเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการที่จะต้องรับมือกับแรงกดดันในการลุ้นแชมป์มาแล้วก็มี
อืม
ครับ
คนเดียวนี่แหละก็มีแค่เขาที่ตอนคุมดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งสถานการณ์แบบเดียวกันนี้เมื่อปี
อืม
2011-12 ตอนนั้นก็แย่งแชมป์กับบาเยิร์นใช่ไหมแล้วก็มีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ก็ตามมาอยู่ห่างๆเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ก็มีเกมที่ไม่ชนะแบบนี้แต่สุดท้าย พอผ่านช่วงเวลาเลวร้ายไปได้กลับมาสู่ลู่สู่ทางได้
ฟอร์ม
อืม
ก็ประคองจนจบแชมป์ได้เหมือนกัน
ครับ
อืมอืมอืม
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้มีแค่เจอร์เกนคล็อป
ครับ
ครับ
ก็ยังมีเจมส์มิลเนอร์อีกคนหนึ่งที่เคยผ่านประสบการณ์เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วนะครับต้องรอดูจุดเปลี่ยนสำคัญหลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็สิ่งต่างๆที่หลายคนตั้งคำถามเกี่ยวกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่หายไปนะครับคารา
ครับ อืม ครับ
อืม
เกอร์บอก
ครับ
เพราะวิธีเดียวที่ลิเวอร์พูลจะตอบโต้เสียงวิจารณ์ได้คือทำผลงานในสนามให้ดีที่สุด
อืม
อืม
ครับ
นะครับสิ่งที่คาแรคเกอร์บอกนะครับบอกว่าคือมันน่าเสียดายจริงๆตอนนี้ทีมนำอยู่3คะแนน
อืม
ครับ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันควรจะเป็น7แต้มด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับแต่ อย่างที่ทราบกันว่ายังเหลือเกมการแข่งขันอีก 13 นัด
ครับ
นะครับคาร์เลเกอร์ก็ย้ำว่าใจเย็นๆก่อน
เนี่ย ใช่คาราเกอร์เขาบอกว่า มันยังมีตั้ง13นัด
อืม
จุดเปลี่ยนมันยังมีมากกว่านี้
อืม
นะครับมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของทีมใดทีมหนึ่งใน3ทีมลุ้นแชมป์นี่แหละไม่มีใครรู้หรอกแต่ว่ามันอาจจะยังมีกว่านี้มันคงยังไม่ได้นิ่งแบบนี้หรอก
อืม
อาจจะเป็น2นัดถัดไปของแมนซิตี้ก็ได้เพราะว่าเจอกับเอฟเวอร์ตันแล้วก็เชลซี
อืมนะครับ ใช่แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่คาร์เลเกอร์มองนะครับในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ไปจนกระทั่งถึงเดือนมีนาคมเนี่ยมันจะมีหนึ่งโปรแกรมใหญ่ที่
ครับ
ครับ
เราย้ำกันไปตลอดเวลาอย่าง UEFA Champions League
อ่า
ที่มันสอดแทรกเข้ามาซึ่งจุดเนี้ยคาร์เลเกอร์บอกว่า ระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ใครผ่านเข้ารอบลึกกว่ากันคนนั้นโดนผลกระทบหนักเล่นงานแน่
อืม
ถึงตอนนั้นปฏิเสธไม่ได้นะ <laughs> คุณสมมุติว่าแมนซิตี้เข้ารอบ
อืม
ต่อไปรอบต่อไปเนี่ยผมว่ายิ่งมีโอกาสเจอทีมใหญ่
ใช่แล้วความกดดันมันก็จะมากขึ้นอีก
สมมุติจับสลากเจอยักษ์ของยุโรปเลยยูเวนตุสบาร์เซโลนา
ครับ
อืม
คุณจะมาส่งสำรองลงไม่ได้แล้วแล้วคุณก็ต้องโฟกัสในลีกไปด้วยคือ
อืม
กลายเป็นว่าบางทีคุณอาจจะต้องเอาตัวจริงเจอในแชมเปี้ยนลีกและสำรองเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำ
อืม
คือถ้าเกิดถามตอนนี้ถ้าไปถามทั้งเจอร์เก้นคล็อปถามทั้งโจเซฟกวาร์ดิโอลา
ครับ
ผมว่าเขายังพูดว่าอยากได้ทั้งสองถ้วย
อืม
ครับ
แต่เมื่อเวลาผ่านไปถ้ามันถึงในช่วงที่นักเตะเริ่มอ่อนล้า
ครับ
บางทีอาจจะต้องเลือกแล้วว่าเฮ้ย
อืม
เอาถ้วยไหนดีว่า
อืมอืม
อย่างเช่นแฟนลิเวอร์พูล
เออ
ครับ
หรือเจอร์เก้นคล็อปอาจจะมองว่า ยูฟ่าก็อยากได้แต่พรีเมียร์ลีกมันมีความสำคัญกว่า
เออ
เออ
ต่อแฟนบอลต่อความรู้สึกแล้วก็ต่อประวัติศาสตร์
ครับ
ใช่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 
สโมสรด้วย
หรืออาจจะมองอีกมุมนึงนะครับอันนี้คือสมมุตินะ
ครับ สมมุตินะอ่ะ
สมมุติไม่อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอนนะครับคือการที่เป็นกุนซือเป็นนักเตะเนี่ยเขาต้องมองทุกถ้วยไว้อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
แมนซิตี้เนี่ยเป๊ปกวาร์ดิโอลาเขาประสบความสำเร็จแล้วได้แชมป์ลีกมาแล้ว
ครับ
นะครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่สิ่งที่เขาโดนวิจารณ์มากที่สุดคือผลงานใน UEFA Champions League
อ่า
ฤดูกาลนี้ถ้าเขาผ่านเข้ารอบลึกๆเนี่ยเขาอาจจะไปเน้นถ้วยนั้นก็ได้
ครับ
อ่ะเป็นไปได้
เป็นไปได้นะอันนี้คือสิ่งที่สมมุติ
เออ
ครับ
ครับ
ย้ำกันอีกรอบหนึ่งอาจจะมันไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอน
<laughs>
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบอย่างมากเลยนะครับสำหรับโปรแกรม UEFA Champions League ที่เพิ่มเข้ามา
ครับ
ครับ
คิดเห็นอย่างไรบ้างในสถานการณ์ล่าสุดที่บริษัทรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษรวมถึงทั่วโลกเนี่ยเขามีการปรับเรทและ
ครับ
บอกว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกโค้ชแฮกในฐานะแฟนลิเวอร์พูลรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นผมผมก็ปรับเพราะว่า
เออ
คือเรารู้กันอยู่แล้วว่าถ้าวัดกันจริงๆแบบ
<laughs>
ปอนด์ต่อปอนด์สมมติจะเป็นนักมวยปอนด์ต่อปอนด์น้ำหนักเท่ากันทุกสิ่งทุกอย่างโชคลางเท่ากันการฝึกซ้อมเท่ากัน
อืม
ผมมองว่าแมนซิตี้ยังไงก็เหนือกว่าลิเวอร์พูล
อืม
ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมีเรื่องของการเข้าฝักมากกว่า สม่ำเสมอมากกว่าแล้วก็มีโชคลางมาช่วย
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ พอมันกลับมาเหมือนจะแบบโชคลางเริ่มหายไปบ้าง
ตัวเริ่มเจ็บ
ขณะที่ซิตี้ก็ยังอยู่ในเส้นทางของตัวเองอ่ะ
ครับ
มันเลยทำให้พอวัดกันปอนด์ต่อปอนด์แล้วซิตี้ดูเหนือกว่า
อืม
จริงๆ
อืม
ใช่
ตามเนื้อผ้าเลยนะครับ
อืม
ครับผมมองว่าบอร์ดรับพนันถูกกฎหมายเนี่ยเขาก็มอง2มุมนะ มุมแรกก็เหมือนที่โค้ชแอคบอกว่า ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยถ้าว่ากันตามตรงซิตี้เริ่มขาขึ้นแล้วหลังจากที่ชนะอาร์เซนอลได้
ครับ
ขณะที่ลิเวอร์พูล ถึงจะนำจ่าฝูงอยู่แต่ก็ต้องยอมรับว่าพอเสมอ2นัดเนี่ย
อืม
มันส่งผลต่อเรื่องของสภาพจิตใจ
อืม
มันย่อมมีโอกาสที่ซิตี้จะมีโอกาสลุ้นแซงได้
อย่างที่เราบอกเตะก่อนตลอดเลย
เพราะฉะนั้น ใช่ครับเตะก่อนตลอดมันสร้างความกดดันให้กับ
อืม
อืม
ลิเวอร์พูลได้ บ่อนรับพนันถูกกฎหมายจะปรับราคาแบบนี้ผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือผมว่าถ้าเขาไม่ปรับนะแต่แฟนบอลทีมอื่นๆเขาต้องทราบดีว่าตอนนี้โมเมนตัม
ครับ
อืม
มันเริ่มกลับไปทางแมนซิตี้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าบ่อนไม่ปรับบ่อนเจ๊งแน่นอนครับ
นะครับมีเรื่องราวของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นตรงจุดนี้ที่เรานำมาพูดคุยก็คืออยากจะย้ำว่ามันไม่ได้เกี่ยวเสมอไป
อืม
นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแมนซิตี้จะแซงขึ้นมาเป็นแชมป์จริงๆ
อืม อืม
ครับ
ตามที่เขาวางเต็งเอาไว้ไม่ใช่แบบนั้น
อืม
คือราคาที่เขาปรับมันก็ปรับให้ซิตี้มีราคาที่ถูกลงอะแหละแ
อืม
อืม
ใช่ใช่
ต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ไม่ได้ต่างกันมากคือเขาก็ยังมองว่า
อืม
ตามที่ออกราคามาอย่างนี้นะก็คงไม่พลาด2ทีมนี้เพียง
ครับ อืม
อืม
แค่ว่าตอนนี้เขามองว่าแมนซิตี้มีโอกาสมากกว่า
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นยังให้ติดตามนะครับอย่างที่เจมี่คาร์ราเกอร์บอก
ครับ
เราเนี่ยในฐานะแฟนบอล
ครับผม
นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเป็นแฟนบอลแล้วเชียร์ทีมที่คุณรักเนี่ยคือการส่งกำลังใจ
อืม
นะครับคือการทำยังไงก็ได้ ให้ นักเตะรู้ว่าสิ่งที่เราหวังไว้จากตัวพวกคุณเนี่ยก็คือฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุด
ครับ
ส่งกำลังใจไปให้กับพวกเขานะครับการมาด่ามาเถียงกันมาบัฟแบบด่ากันหัวรุนแรงไม่ได้ช่วยอะไร
อืม
ไม่ได้ทำให้ทีมมีผลงานดีขึ้น
ครับ
ใช่ครับ
นะครับส่งกำลังใจเท่านั้นนะครับตามเชียร์อีก13นัดที่เหลืออย่างที่เราย้ำกันไว้ตลอดว่าหลังจากนี้เนี่ยต้องพึ่งตัวเองแล้วแต่2คนนี้เกมนัดหน้าอาจจะยังพึ่งกันได้อยู่
ผมจับมือไว้แล้วครับ
<laughs> นะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยต้องพึ่งตัวเองแล้ว
อืม ครับ
นะครับฟอร์มของตัวเองสำคัญที่สุดดีกว่าจะไปตามลุ้นให้คู่แข่งแบบ drop ไปให้แพ้ให้
อ่า
ครับ
แช่งอย่างนี้
นี่
อย่างที่ขวัญบอกมาเลย
เป็นทีมเพื่อนกันแล้วคราวนี้
ครับ
คือต้องพึ่งตัวเองก่อนเพราะว่าคือจริงๆผมอยากพึ่งเชลซีของปีเตอร์โบ๊ทด้วย
ครับ
เออ
เพราะว่าเชลซีปีเตอร์โบ๊ทจะเจอกับแมนซิตี้โดยตรง
<laughs> ครับ
แต่ก่อนที่จะพึ่งเชลซีของปีเตอร์โบ๊ทเนี่ย ถ้าลิเวอร์พูลไม่ชนะบอร์นมัธก่อน
อืมอืมอืม
ไม่ต้องไปพึ่งแล้วนะครับ
ครับ
เออนะครับอืม
และอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลที่อยากพึ่งเชลซี
อืม
เชลซีเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะรักษา อันดับ top four ให้ได้
<laughs> ครับ
และผมเชื่อนะ ว่าเดี๋ยวต้องมีอีกหลายนัดที่แฟนเชลซีก็ต้องหวังลิเวอร์พูล
อืม อืม
หยุดคู่แข่งรุ่น top four เช่นกัน
อย่างเช่น
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
นัดที่ลิเวอร์พูลนัดแดงเดือดลิเวอร์พูลเจอแมนยูไนเต็ดผม
เออ
<laughs> ถูกไหม
เชื่อว่าปีเตอร์โบ๊ทก็จะแปลงร่างเป็นเด็กหงส์
อาจจะเป็นเปลี่ยนชื่อทีมเป็นลิเวอร์ซีอย่างเงี้ย
เออ เออ
ลิเวอร์ซี
นะครับนี่แหละคือความสนุกของการดูฟุตบอล
เออ อืม
ครับครับ
นะครับการที่ได้เห็นคู่แข่งว่าสมมุติว่า โค้ชแอคมองปีเตอร์โบ๊ทอันนี้แหละคือทีมที่เราสามารถฝากความหวังเอาไว้ได้แบบเล็กๆนะแม้ว่ามันจะความจริงแล้วมันจะ
อืม หรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่สิ่งที่ เราทำได้โดยตรงนะครับแต่ว่ามันก็เป็นความสนุกที่เราได้ดูฟุตบอลด้วยกัน
ครับ
ผมว่าฟุตบอลมันอยู่ที่ความหวังนะ
ใช่ใช่
ใช่
ผมเห็นบางคนถอดใจไปแล้วว่าลิเวอร์พูลพอโดนตามเหลือ3แต้มบางคนถอดใจไปแล้วทั้งที่ยังเหลืออีก13นัด
อืม
ถูกต้องนะครับไม่อย่างนั้นไม่มีนิยามหรอกครับที่บอกว่าโลกของฟุตบอลอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ลูกกลมๆนะครับเพราะฉะนั้น13นัดเดี๋ยวติดตามดูกันนะครับประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกของฟุตบอลเนี่ยโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะครับรวมถึงลีกอื่นๆด้วยเรา3คนแล้วก็ทีมงานจะเก็บรวบรวมมาแล้วก็มาพูดให้ฟังมา
ใช่ครับ
ครับ
ขยายความให้ฟังมาเจาะประเด็นกันแบบลึกๆนะครับอย่างเช่นวันนี้นี่แหละนะครับก็ฝากรายการของเราด้วยนะครับรับชม2ช่องทางทั้งใน
ครับ
Facebook Siamsport นะครับแล้วก็ใน YouTube ของ Siamsport ด้วยสำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมไปกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ใน Channel YouTube ของ Siamsport เพื่อเวลามีรายการใหม่ๆนะครับอัปเดตทั้งฟุตบอลไทยแล้วก็ฟุตบอลต่างประเทศของพวกเราเองเนี่ย
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับอย่าลืมครับ Siamsport เจาะประเด็นเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามวันนี้หมดหน้าที่ของเรา3คนแล้วก็ทีมงานแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ